อี พี สี่แปดเจ็ด Star seed ต้องการคำชม หรือต้องการความจริงดีล่ะ เส้นบางๆระหว่างมิติสี่กับมิติห้า คำถาม คนที่เป็นชาวแสงหรือ star seed เขาจะรู้ตัวได้ยังไงคะ ตอบ ต้องการความจริงของมิติสี่ดี หรือความจริงแบบทะลุมิติ ห้าดี เลยดีล่ะครับ Star seeds เมล็ดพันธุ์จากดวงดาว หลายคนที่กำลังเข้ามาศึกษา จิตต่างดาว และหลายๆคนก็คิดถึงบ้าน ฉันเป็นคนมาจากดวงดาวไหนกันหนอ ยิ่งมีคนทักว่าเห็นในนิมิต ว่าเธออยู่ดวงดาวนั้น ดวงดาวนี้ เราก็ช่างภูมิใจเสียนี่กระไร ใช่ใช่ ฉันชอบมองท้องฟ้ายามค่ำคืน ลึกๆก็โหยหา บ้านอันห่างไกล ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย เหมือนไม่ใช่คนบนโลกนี้เลย เวลาฉันไปสถานที่อื่นๆ เจอสังคมข้างนอก รู้สึกเหมือนเป็นผู้ดูดกลืนพลังงานลบบวก จะเวียนหัว เหมือนจะอ้วก เอ๊ะ ฉันเป็นจิตจากดวงดาวเอ็มพาร์หรือเปล่านะ และหลากหลายข้อมูลของจิตต่างดาวที่มาตรงกับเรา ความจริงจิตต่างดาวเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่นะ เพียงใช้ภาษาที่ใหม่ เธอเลยรู้สึกใหม่ และตื่นเต้นไปตามก็เท่านั้นเอง หากจะบอกว่าจิตต่างดาวจากจักรวาลหมื่นแสนก็คือ สามสิบเอ็ด ภพเทพพรหมผี เธอจะเชื่อไหม มาเข้าใจให้ชัดๆ จิตต่างดาวมิติ สี่ดี คือ สามสิบเอ็ด ภพภูมิ โลกของจิตวิญญาณที่เป็นจิตต่างดาว ที่ยังเป็นจิตทวิ จิตแห่งคู่ มีดีชั่วถูกผิด ชอบไม่ชอบ นรกสวรรค์ มีชนชั้นการปกครอง ฝ่ายมืด ฝ่ายมาร ฝ่ายร้าย ฝ่ายดี มีสงครามอวกาศหรือ Star seed โฟร์ ดี เมล็ดพันธุ์จากดวงดาวที่ยังไม่บรรลุ ก็คือว่าเป็นมิติที่สี่เช่นกัน ส่วน Star seed ห้าดี ที่บรรลุธรรมมิติห้าไปแล้ว จากจักรวาลพุทธเกษตรอื่น ที่ขานาสาขอลงมาช่วยโลกก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งหมดที่กล่าวมาคือหนึ่งวิชาหนึ่งแสนปีหนึ่งกัปของจิตพระเจ้าที่ต้องการอวตารแยกกายออกไปเรียนรู้พลังงานลบที่หลากหลาย ก่อนเกิดโลกเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน มหาจักรวาลและพระเจ้าไม่เคยรู้จักพลังงานลบเลย เพราะพระเจ้าคือแสงพลังงานบวกเท่านั้น พระเจ้าจึงอยากรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้น โดยรู้จากการผ่านประสบการณ์ของจริง ซึ่งเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับแสง จึงได้สร้างโลกและ สามสิบเอ็ด ภพนี้ขึ้นมา ให้เป็นมหาลัยออกฟอร์ดระดับ จิตวิญญาณที่เรากำลังเรียนรู้เล่นกันอยู่นี่แหละ และหนึ่งการ หนึ่งกับหนึ่งวิชาแห่งบทละครลบๆนี้ พระเจ้าได้ไปอวตารออกไป เล่นจนครบทุกบทแล้ว และมันหมดเวลาที่เราจะต้องจบการศึกษาสู่วิชาใหม่ในหนึ่งกับใหม่ของโลกยุคใหม่ต่อไป ถึงเวลาที่จะต้องยุบโรงละครที่เป็นจิตทวิ ในหมื่นแสนล้านจักรวาลทั้งหมด ดังในตำราของทุกศาสนาได้กล่าวไว้ว่า เมื่อพระศรีอานพระเมสสิอาอุบัติ จะแปรเปลี่ยนทั้งสามโลก สามภพ สามสิบเอ็ดภพภูมิ สู่ดินแดนแห่งสุขาวดีแดน คือยกทั้งนรกสวรรค์ ทุกมิติภพ สู่การบรรลุธรรม กลับบ้านพระเจ้าไปทั้งหมด และจะเข้าสู่วิชาใหม่ ที่สร้างสรรค์และเป็นพลังงานบวกอย่างเดียว เพราะพระเจ้าแจ้งจิตจริงๆแล้วว่า เราไม่อาจใช้พลังงานลบนี้ เพื่อการสร้างสรรค์จักรวาลได้เลย ที่พระเจ้าและเราสร้างพลังงานลบนี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้ตัวเองได้เรียนรู้เท่านั้น รู้ทุกข์จึงแจ้งสุข รู้มืดจึงแจ้งสว่าง ภายในตน รู้โขกสับกดดัน จนแจ้งรักและอภัย เมื่อใช้พลังงานลบเพื่อเรียนรู้แล้ว ก็จะยุบพลังงานลบนี้ไม่ขอนำมาเรียนรู้เล่นอีกต่อไป มิติ สี่ดี เป็นเช่นไร จุดประสงค์ข้อมูลของมิติที่สี่คือ เพื่อใช้เป็นกุศโลบาย บีบบังคับให้คนมิติที่สาม เกิดความกลัว เพื่อให้เขาเข้าสู่เส้นทางธรรมสายจิตวิญญาณ ตัวอย่างทั้งวัคซีน โรคระบาด คลื่นเสียง บังคับจิต สงครามโลก ฝ่ายมืดแสง เลปทิเลียน กลัวเกิด แก่เจ็บตาย พลัดพราก ข้อมูลทั้งหมด ล้วนแฝงความกลัว เธอถอดจิตก่อนออกจากบ้านเธอต้องระวังนะ ต้องครอบเมอคบา สวดมนต์สร้างกำแพงแก้วเจ็ดชั้น เพื่อคุ้มครอง ยิ่งป้องกันมากเท่าไหร่ มันบ่งบอกเรากลัวมากเท่านั้น ใครกลัวจงครอบไว้เถิด เพราะนั่นบ่งบอกว่าจิตเรายังอยู่มิติที่สามที่สี่ ควรมีสิ่งที่ปกป้องเธอได้ แต่ผู้ที่มุ่งมิติที่ห้าแล้ว ไม่จำเป็นต้องกลัว เพราะแจ้งจิตตนคือพระเจ้าเป็นผู้เขียนบททุกละครเอง หลุมดำการถอดจิตไปในที่ต่างๆ ก็เหมือนพระเจ้ากำลังไปเที่ยวเล่นสวนหลังบ้าน เธอจะกลัวสวนหลังบ้านของเราเองไหมล่ะ ทั้งฝ่ายมืดแสงผีหาซาตานไหนๆ เบื้องลึกเขาคือจิตพระเจ้าเช่นเดียวกับเรา เราจึงยอมรับเขา เข้าใจเขา และเรา และเราจะหลอมรวมในความเป็นเรา เพื่อปลดปล่อยเขา ออกจากทุกบทละครที่เป็นบทลบๆให้อิสระได้เลย มิติสี่ คือโลกของจิตวิญญาณที่ยังมีจิตทวิอยู่ เป็นโลกที่คนในมิติสามมองไม่เห็น จึงต้องเสกสร้างจากจิตจินตนาการ จากสมองซีกขวาออกมาให้เป็น ศิลปะ รูปลักษณ์ วัตถุจับต้องได้ อี เอ็กซ์ หากเราเห็นด้วยตาเนื้อหรือตาใน เห็นพระแม่กวนอิมที่เป็นคนจีน เป็นพระพิฆเนศที่เป็นศิลปะอินเดีย พระศาสดาแต่ละชนชาติศิลปะ ท่านแอดท่าหน้าเหมือนฝรั่ง ยู เอฟ โอ ต้องออกมาในรูปจานบินแบนๆ กลมบ้าง เป็นรูปลักษณ์วัตถุ ท่านอาร์คทูเรียนตาโตๆ ตัวสีม่วงที่เป็นจิตต่างดาวมิติที่เก้า ลอยลงมาตัวเป็นๆ ทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นมิติสี่ดี ย้ำ คือมิติที่สี่ทั้งสิ้น เห็นไหม มันมีศิลปะ รูปลักษณ์ของสมอง จินตนาการของคนใส่เข้าไป และทั้ง สามสิบเอ็ด ภพ ก็คือภาพฉาย โฮโลแกรมจากจิตเราเอง มโนมยรูปัง เพราะโลกวิญญาณเขาไม่มีรูปธรรม แต่เป็นนามธรรม และในนามธรรมจิตแต่ละคน คือหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับเป็นอะไรก็ได้ เราไม่อาจนำศิลปะของแต่ละคนมาบอกกล่าว เล่าความในโลกของวิญญาณ ให้แต่ละคนว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ให้ชัดๆได้เลย และจิตต่างดาวที่บรรลุธรรมมิติที่ห้าบวกบวกเข้าไปแล้ว เขาไม่อาจทำให้คนมิติที่สาม มิติที่สี่ เข้าใจได้จึงต้องนิรมานกาย ยืมศิลปะของคน ออกมาเป็นรูปลักษณ์ เพื่อสื่อสารกันให้ได้เข้าใจ เพราะมิติที่ห้าบวกบวก มิติที่เก้า เขาเป็นแสงสากล และเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ดังนั้นใครเผลอเข้าไปยึดเคารพ เทิดทูนรูปลักษณ์ ศิลปะนี้จิตเราก็จะเป็นระดับเดียวกับมิติที่สาม มิติที่สี่ แห่งการเทิดทูนบูชา แห่งจิตที่ยังรู้สึกเหลื่อมล้ำกันอยู่ นั่นเอง แล้วมิติที่ห้าเป็นเช่นไรล่ะ จิตหนึ่งมิติที่ห้า คือสิ่งที่เป็นตรงกลางสากลจริงๆนั้นคือ เป็นแสง เป็นความเข้าใจในสัจธรรมสูงสุด เป็นความรู้สึกตัว รู้สึกรัก เมตตา สั่นสะเทือน รู้สึก จึงเป็นภาษาของจิตวิญญาณ เช่น พระแม่กวนอิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตต่างดาวหรือพญายมลอยลงมา จิตมิติที่สี่จะรู้สึกเทิดทูน กลัวและบูชา เหลื่อมล้ำของบารมี จิตมิติที่ห้าคือรู้สึกเคารพ รักและปิติ เป็นความรู้สึกถึงความเป็นกลางของสากลสูงสุด นั่นคือรัก มิติที่ห้าคือการมองทะลุเข้าใจทุกเรื่องราวและรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนคลื่นสูงระดับสูง แม่กวนอิมเคยลงมาสื่อสารกับคนฝรั่งว่า มิติที่สามและมิติที่สี่จะเทิดทูนฉัน แต่มิติที่ห้าฉันคือผู้บริการ และฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกเธอ ขอบคุณเธอนะ ที่ให้ฉันได้บริการการตื่นรู้ให้กับพวกเธอ ฉันรักและภูมิใจในตัวเธอมาก และเข้าสู่คำถาม คนที่เป็นชาวแสงหรือ Star seeds ห้า ดี นั้นเขาจะรู้ตัวได้อย่างไรคะ ตอบ ท่านไทมัสปรมาจารย์จากจักรวาลกล่าวว่า เมื่อเธอตื่นขึ้นแล้ว เธอต้องยอมรับเข้าใจว่า เธอมีตัวตนอันหลากหลายมิติให้ได้ก่อน เธอเป็นทุกคน เธอเป็นทุกสิ่ง และเป็นจิตต่างดาวแสนล้านดวงดาวไปพร้อมกัน เธอไม่อาจลงใจเชื่อตามคนอื่นบอก กล่าวให้เธอเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้อีก เพราะเธอคือทุกสิ่ง และหากเธอเชื่อ เธอได้ลดความสำคัญที่เท่าเทียมกับตัวตนมิติอื่นของเธอไป และเวลาไม่มีอยู่จริง กาลสถานที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ณ จิตหนึ่ง ดังนั้นทุกที่จึงเป็นบ้านได้ทั้งหมด อย่าได้โหยหาบ้านภายนอกใดๆเลย เธอจะตามหาสิ่งนั้นไม่พบ กลับบ้าน ณ จิตปัจจุบัน ที่นี่เดี๋ยวนี้ คือความจริงที่ทรงพลังที่สุด เกินกว่าที่เธอจะเข้าใจมันได้ และเธอสามารถเสกทุกเรื่องราว โดยผ่านความเชื่อ ความจริงอันสูงสุด จนลงสู่จิตใต้สำนึก ที่มีพลังแห่งพระเจ้าถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเธอรู้สึกเต็ม อิ่ม เบา และวางใจในทุกสิ่ง บ้านก็อยู่ตรงหน้าของเธอแล้ว กลับมาที่คำถามอีกครั้ง คนที่เป็นชาวแสงหรือ star seed เขาจะรู้ตัวได้อย่างไรคะ ตอบ เขาจะสุข สุข และสุข เขาแจ้งจิตหนึ่งแห่งจิต I am God ได้แล้ว เขาพึงกระทำสามสิ่งออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไร้ความพยายาม หนึ่ง ใจของเขาเป็นใจแสง แจ้งอริยสัจสี่ เป็นคนโลกสวย เขาจะสุขทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะลบหรือบวก สอง กายแสง เขาจะละทานเนื้อสัตว์ เจ มังสวิรัติ วีแกน เป็นเพียงกุศโลบาย เพื่อให้เข้าถึงบารมีสามสิบทัศ แห่งการยกจิตเข้าถึงจิตระดับพระเจ้าให้ได้ สาม เขาจะตกลงใจว่าเขาเป็นใจแสง ตระหนักชัดคือกราบความรู้สึกเป็นพระเจ้าให้ได้ สุขปัจจุบัน อนาคตจึงจะสุข รู้สึกเป็นสิ่งนั้นให้ได้ก่อน พลังแห่งการเสกให้เป็นพระเจ้าก็จะตามมาเอง Star seeds มิติที่สี่ยังรู้สึกแยกจากฉันเป็นจิตต่างดาวดวงนั้น เธอเป็นดวงนี้ เธอเป็นพรหม ฉันเป็นเทพ และจะรู้สึกโหยหา หาทางกลับบ้านอันไกลโพ้น ลึกๆ จะรู้สึกเบื่อ เซ็ง อยากหนีโลก ปฏิเสธโลก อยากไปให้พ้นพ้น ยิ่งอยากหนียิ่งอยู่ทนทานนานข้ามภพชาติ จึงพยายามเอาการปฏิบัติ บำเพ็ญค้นหา หาหมวกที่อยู่บนหัว เข้าไปรู้ เข้าไปเห็น เพื่อหาทางกลับบ้าน เฉกเช่นการตามหาทางหลุดพ้น อยากไปนิพพานนั่นเอง และรู้สึกพิเศษวิเศษเหนือใคร ดังฤาษี เทพพรหม จิตต่างดาวที่ใครมีตบะ กำลังพลังจิตเยอะกว่า ก็ข่มผู้มีบุญน้อยกว่า มันจะมีจิตอยากเอาของละเอียด เอาบุญ บารมี เอาตบะญาณฌานฤทธิ์ เอาหูตาทิพย์ เอาความหวือหวา เอาการบรรลุ เอามรรคผลนิพพาน เอา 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 และเอา Star seed มิติที่ห้าจะแจ้งจิตหนึ่ง แห่งความรู้สึกเป็นจิตพระเจ้า ณ จิตปัจจุบันไปเลย บ้านไหนๆก็รู้สึกมีแล้ว เป็นแล้ว ถึงบ้านไปแล้ว ไม่ต้องพยายามทะยานหาบ้านที่ไหนๆอีกเลย ที่นี่ เดี๋ยวนี้ พระเจ้าสถิตณจิตปัจจุบัน ที่ทรงพลังที่สุดในมวลมหาจักรวาลทั้งปวง เมื่อแจ้งจิตทุกสรรพสิ่งคือฉันเอง I am God จึงเคารพทุกสรรพสิ่งเสมอจิตตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็คือฉันเองในอนาคต หรือจะรู้สึกเคารพตนเอง คล้ายเคารพพี่น้องญาติผู้ใหญ่ที่สนิทสนม ไม่จำเป็นต้องเทิดทูนสักการะตัวเองในเวอร์ชั่นที่เราเป็นคนอื่น เมื่อแจ้งจิตตนเป็นพุทธะ เป็นพระเจ้า I am God ได้แล้ว จึงดำเนินการเป็นคิดพูดกระทำ แสดงออกมาทั้งรัก เมตตากรุณาดังที่ God หรือพระเจ้าควรจะเป็นคือ I am light I am love คือแผ่แสง แผ่แรงสั่นสะเทือนแห่งรัก แผ่บุญ แผ่ความปรารถนาดี เคลื่อนกรุณา เป็นการกระทำจิตอาสาเพื่อผู้อื่น เพราะแจ้งจิตหนึ่ง ดีแท้จริงคือดีเพื่อผู้อื่น ฉันคือเธอ เธอคือฉันอย่างแจ้งจิต ฉันจึงไม่อาจด่าทอ ทำร้ายหรือกินตัวเองไปได้จริงๆหรอก จึงกระทำออกไปคือการให้ ให้ และให้อย่างรัก ไร้เงื่อนไข และเราไม่อาจให้สิ่งใดๆได้ หากเราไม่รู้สึกถึงการมี และการเป็นสิ่งนั้นก่อน ในสนทนากับพระเจ้า ได้กล่าวชัด ชาตินี้เธอไม่ได้ลงมาเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ใดๆอีกแล้วนะ สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดตอนนี้คือ จำให้ได้ตนเองเป็นใครกัน I am God แล้วกลับบ้าน ณ จิตปัจจุบันเพราะพระเจ้าในตนเองสถิตณที่นี่ เดี๋ยวนี้ คือฉันเอง I am เธอล่ะ เธอได้เข้าถึงความเป็นเมล็ดพันธุ์จากดวงดาว Star Seed ในมิติ สี่ ดี ห้า ดี แจ้งจิตภายในตนอย่างไร ด้วยรัก นพอัศวะ ยี่สิบเอ็ดทับสิบ สองศูนย์สองสี่